พามาดูต้นมะขามหนึ่งเดียวในปผมมีน BT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูต้นมะขามหนึ่งเดียวในปราสาทหินพันยอด
Okay.
หรือว่าเกาะเขาใหญ่นั่นเองนะฮะ ก่อนที่เราจะไปชมต้นมะขามกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งเราไปชมต้นมะขามกันเลยนี่ครับผมก็ได้ให้ดูเป็น insert ไปแล้วนะครับ นี่ก็คือต้นมะขามต้นเดียวในปราสาทหินพันยอด หรือว่าเกาะเขาใหญ่นี่ ต้นเดียวครับ ไม่ทันลิงหรอกครับผมลิงเยอะนะครับ เห็นแต่ใบนะครับผมในพัดต้น แก่และเหมือนกันฮะเก่าแก่แล้วต้นนี้นะครับ ต้นมะขาม หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าอ่าวส้มนะครับผมคนเรือหรือว่าคนที่ออกประมงเขาจะเรียกว่าอ่าวส้มนั่นเองฮะผมว่าน่าจะลอยมา เม็ดเม็ดมันน่าจะลอยมานะฮะโดนคลื่นซัดแล้วก็ไปติดตรงนี่เลยนะครับ หาดมันก็จะขึ้น <laughs> นะครับ ไม่ทันลิงครับผม <laughs> นี่ต้นมะขามนะฮะแต่ให้ดูกล้องหน้าชัดๆนะครับ เก่าแก่แล้วตอนนี้นะฮะตั้งแต่ผมเด็กๆนั่นเลย <laughs> นะครับ สบายครับวันนี้ นี่นะฮะต้นมะขาม โอเคนะครับ ตอนนี้น้ำก็น้ำทะเลก็ลดแล้วนะฮะสนใจติดต่อที่พันยอดติดทักแชทได้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อทางเบอร์นะครับทางเพจได้เลย โอเคนะฮะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยฮะผมได้พามาดูต้นมะขามนะครับ ที่เก่าแก่ที่สุดในเกาะเขาใหญ่ปราสาทหินพันยอดนั่นเองนะฮะอุทยานธรณีโลกสตูลนะครับ ใครยังไม่ได้มาเที่ยวมาเที่ยวกันได้นะครับ นี่อุทยานธรณีสตูลหรือว่าอุทยานธรณีโลกสตูลนั่นเองนะฮะโอเคนะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะทำอะไรเที่ยวที่ไหนกินอะไรนะฮะเจอกันครับผม บ๊ายบาย